โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับไซโคโซตี้นะครับวันนี้ก็มาต่อกันเลยกันนะครับกับ Minecraft EP ที่ 5 นะครับผมซึ่งใน EP นี้ผมจะมาลงไปในมิติ Nether กันนะครับหรือคือมิติประตูนรก มิติประตูนรกหรือคือมิตินรกนะครับผมซึ่งใน EP ที่แล้วคือผมก็ได้ไปหาเพชรมาจนตอนนี้ผมมีอุปกรณ์เพชรเกือบครบเซตนะครับผมเหลือแค่ ที่พรวนดินแบบเพชรนะครับผมซึ่งใน EP นี้ผมก็จะมาลง Nether กันนะครับผมโดยที่ระหว่างที่ผมไปเล่นนอกรอบนะครับผมก็ได้ทำการตกแต่งแล้วก็เจอกับ skeleton นะครับผม อ๋อใช่หลังจากที่ผมได้ชุดเกราะเพชรมาใช่ไหมผมก็ได้ทำการอัปเกรดชุดเกราะเพชรแล้วก็อุปกรณ์เพชรทั้งหมดนะครับซึ่งชุดเกราะทั้งหมดนะครับก็จะมี protection 4 มีสะท้อน 3 มี unbreaking 3 แล้วก็มี mending ทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นกับแค่อันนี้นะครับก็คือจะมีอันนี้ด้วยโดนจากที่สูงแล้วมันจะเจ็บเบาลงนะครับผมบอกเลยว่า enchant นี้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโหมด hardcore ดูนะจากตกทีนึงคือแบบเสียเลือดเกือบหมดใช่ไหมผมตกตรงนี้ใช่ไหมกดตกปุ๊บเสียเลือดแค่หลอดเดียวคิดหัวใจเดียวคิดดูดิ ซึ่งหลังจากผมเล่นนอกรอบมาใช่ไหม
เหมือนผมพูดวนเลย
ผมก็ได้ทำการสร้างแพลตฟอร์มเอาไว้สวยๆนะครับผม อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ลืมปัก torch เลยมีหน้า skeleton เกิดได้ไงก็ไม่รู้ผมก็ได้ทำการสร้างแพลตฟอร์มนะครับผมเพื่อให้มันแบบสวยๆหน่อยเพราะว่าแต่ก่อนตัวนี้มันเป็นฟาร์มฟักทองใช่ไหมแต่ว่าผมก็เอาฟักทองเอามาปลูกไว้ข้างด้านบนแล้วซึ่งเพื่อนๆคิดไงกับแพลตฟอร์มนี้ก็ช่วยบอกผมกันหน่อยนะครับผมคือผมจะสร้างแพลตฟอร์มนี้เอาไว้สร้างประตู Nether นะครับนี่ไงโอเคต้นซากุระโตทั้งสองต้นเลยโตติดกันด้วยโอเคและนี่ก็จะเป็นการเข้าประตู Nether ครั้งแรกนะครับผม ผมลืม วางทำมันได้4บล็อกเอามาแค่10บล็อกเองนี่หว่าไม่ได้เอามา12บล็อกลืมเลยต้องมีบล็อกเดินด้วยแฮะ ขุดเสร็จแล้วเอาบล็อกมาวาง แล้วก็ทำการจุดไฟ
เฮ้ย
เอาต้นซากุระออกนิดนึง นี่บอกเลยยังสวยอ่ะโอ้โหแพลตฟอร์มสวยแล้วนี่ก็ยังสวยอีกเอาแล้วนะเตรียมตัวเข้าอ๋อใช่ก่อนเตรียมก่อนเข้าลืมเลยเผื่อออกไปข้างนอกแล้วเจอกับพวกฝูง piglin ทำชุดเกราะทองเอาส่วนหมวกคุ้มสุดแล้วตอนนี้เพราะว่ารองเท้าเราต้องเก็บเอาไว้ใช้ Feather Falling เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เฮ้ย เหลือจะเชื่อ เห็นไหมเอ้ยมีปาก ไอ้นี่ด้วยปาก crimson แถมโคตรโชคดีเลย ผมเล่น Minecraft มาตลอดหลายปีผมไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยนะโคตรโชคดีบอกเลยบอกเลยกะว่าจะมาหาอันนี้เท่าไหร่ Netherite ตอนนี้ก็ปิด shader ก่อน โอเคภาพสว่างขึ้นเยอะกลายเป็นว่าตอนนี้เรามีภารกิจสำรวจปราสาทซะแล้วฮ่าฮ่า อุ้ย เอาละ เราไม่ประมาทเราประมาทไม่ได้เราอย่าเพิ่งลำพองใจกันไปเรายังมี Blaze อยู่ข้างหน้า3ตัว มีธนูอยู่53อันคือธนูผมอัพเป็นอันนี้แทนนะเป็น mending เพราะว่าผมไม่อยากเสีย XP กับ Emerald เยอะผมก็เลยใช้ mending แทน ผมไม่ได้ใช้ Infinity นะเอาละข้างหน้านั้นมี skeleton อยู่ Wither Skeleton เอ้ Blaze ตามมาเหรอเสียงใกล้มากแต่ว่าเรามี protection 4 เต็มซุป โอ้ย3ตัวเลยเอ้ยเอาว่าไม่ออกอ่าฮะ Blaze เหรอเอาธนูไปกินเอาธนูไปกินโอเคแตกหนึ่งออกมาสิเฮ้ยตัวเตี้ยไปไหมเนี่ยอ่ะอีกบล็อกหนึ่งโอเคมันสูงมากกว่า2บล็อกเหรอ ไอ้ยะว้าวเจ้าไปนะผมบอกแต่ชุดก่อนดีกว่าว่าผมมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นขอหา Wither อีกตัวนึงก่อนนี่ไง โจะโจะโจะ หีบโอ้ Nether wart โอเคอ๋ออ่านมาไม่ต้องเก็บคืออย่างที่บอกไปคือผมไปอัปเกรดชุดเกราะแล้วก็อุปกรณ์ใช่ไหมผมอัพนี่ไงอ่ะดูนี่เลย ดาบไม่ได้เอาไป smite แต่ว่าผมเอา sharpness ที่ขุดมี fortune ด้วยเผลอแลกมาก็เลยเอามาตีบวกเล่นๆขวานก็มี efficiency unbreaking แล้วก็ mending ให้จริงขวานเอาเป็น smite 5ก็ได้นะเออดีเหมือนกัน pickaxe นี่ก็ของพื้นฐานรู้กันอยู่แล้วล่ะ Silk Touch กับ fortune เสียง Blaze ไก่มาร์ก โอ้ skeleton มาจากไหนเรา โอ้เยี่ยม เห็ดแดง เหมือน Blaze น่าอยู่ข้างบนนะเนี่ย โอ้อยู่ใกล้มากด้วย ไป โอเคได้ blaze rod มาหนึ่ง ไอ้ตรงเมื่อกี้คือผมต้องกระโดดตีนะเพราะว่าถ้าผมไม่กระโดดตีผมก็จะโดน piglin ตีโอ๊ยโอ๊ย ตีใกล้แท้นะหลังจากได้อัดคลิปมากขึ้นเรื่อยๆรู้สึกเหมือนตัวเองเริ่มพูดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย เก็บควอต นี่แหละคือข้อดีของการเป็นยูทูบเบอร์เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเลยยิ่งเราอยากเป็นยูทูบเบอร์มากเท่าไหร่เรายิ่งจะต้องพูดมากขึ้นเท่านั้น soul sand มีทั้งหมด55อันโอเคเหลืออยากได้หัว Wither ด้วยนะ ที่นี่ก็ Soul Sand Valley โอเค มันจะมี spawn Blaze เกิดขึ้นมาไหมเนี่ย Nether Fortress ที่นี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย โอ้ สวัสดีจ้ะ โอ้ยโหมันอยู่ใกล้ Zombified Piglin ทุกคนหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบผมก็ตีไปเลยนะผมไม่ต้องกลัวหรอกผมมีอุปกรณ์โหดขนาดนี้คือผมเคยลองตีกับมาแล้วแค่4ตัวผมก็จะตายแล้ว <laughs> มันตีขี่แล้วมันตีแรงแล้วมันร่วมมือกันด้วยนะ สวยตีมัน ตี Zombified Piglin ก็ตาย ตรงนี้มีอะไรข้างบน โอ้ Wither Skeleton ชบชะไม่ดับหัว Wither ซะหน่อยเหรอ ขึ้นมาอีกชั้น Nether Fortress ที่นี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ยแต่อย่าว่ายังไม่เจอ spawn Blaze เลย มี ghast อยู่ด้านบนกระปิ้ว โอ้ทางเชื่อมเรียกว่าเชื่อมไหม ลงไปไม่ได้เดี๋ยวเจ็บแต่ทางนี้น่าจะลงได้อยู่ โอ้ ประตู Nether ของเราอยู่ตรงนั้นด้วยงั้นกลับมาที่ทางเดิมก่อนกลับแบบปกติปกติดีกว่า เสียวตกทุกรอบเลยขนาดมีรองเท้าการตกนะเนี่ยไม่ใช่รองเท้าการตกเลยรองเท้าลด damage จากการตกที่สูงตกจากที่สูงกว่าไหนแต่ก็ยังเจ็บอยู่ดีนะ โอ้โหสองตัว อ้อ หัว Wither หัว Wither เอ้าอย่าอย่านะฉันไม่ให้แกทำอะไรหัว Wither ของฉันหรอกทิ้งอะไรไปดีโอ้ยทำไมเยอะจังเลยไปดิไปดิไปดิฉันต้องการ blaze rod จำนวนมหาศาล โอ้โห มาเป็นแก๊งบอยแบนด์ หรือว่า blaze มันขึ้นมาจากด้านล่างนะลงไปได้ไหมลงไปได้โอเค แต่ขออ้อมหน่อย โอเคเตรียม fight คิดว่าอยู่สูงแล้วรอดเหรอ เอาธนูไปกิน เพราะ Wither Skeleton แถวนี้ไม่มี spawn เลยนะทำไม blaze เยอะจังเลย Nether Fortress ที่นี่ใหญ่เกินไปสินะ โอ้โหเราผิดทาง โอ้ยโดนตีอ้าว spawn ขอหยุดเลยหยุดการทำงาน หิวก่อน จริงก็ได้ อะไม่โดนนะเอาโดนด้วยโอเคอีกตัวนึงก็เอามีสองตัว หลบได้ skill ในการปาบอลแฝงแกนที่ช่างต่ำต้อยซะเหลือเกิน ตัวนั้นสูงมาก ตีปาโดนยังไงทำไมมันยังเกิดได้อีกล่ะเนี่ยลูกบอลไฟมันมี knockback ไปไหนทำไมกระเด็นกันจังเลยมี blaze rod ทั้งหมด32อันยังไม่พอ โอ้ยเพียบ ตายหนึ่ง อีกหนึ่งขึ้นที่สูงอ้าวตัวนี้เคยมาแล้วด้วย เยอะเลยนะเยอะเลย โดดลงไปเลยให้มันตีได้แต่ว่าอย่าให้มันผลักเราตกลงไปก็พออยู่นั้นแล้วรอดอ่ะโอ้ยทำไมเกิดเยอะจังเลยเนี่ย hardcore นี่มันเกิดเยอะเลยเหรอ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บเกินเจ็บเกิน อ้าว spawn blaze อย่างน้อยถ้าหยุดมันไม่ได้ก็ขอชะลอมันก่อนแล้วกัน เพราะหัว Wither มีแค่อันเดียวอยู่เลยอ้าวเจอ3ตัว อย่าให้มันหล่นอย่าให้มันหล่นจบ looting 3แล้วยังออกยากอยู่เลยนะเนี่ยหัว Wither เนี่ย ยังเหลืออะไรที่อยากให้สำรวจอีกบ้างไหมเนี่ย
A few moments later.
ผมคิดว่าที่นี่เขาไม่มีอะไรให้ผมสำรวจแล้วล่ะ ทำไมมันไปเกิดบนนั้นเยอะจังเลยอ้าวมันว่าคิ้วกำลังขาดมากๆอยู่เลยยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยช่างเถอะเอาละตอนนี้เราแค่กลับไปที่ประตูของเราก่อนเพื่อที่จะไปเก็บของแต่เราต้องฝากพวกไอ้พวกนี้ไปด้วยขอพูดนิดนึงนะทำไม magma cube ใน Java มันกระจอกจังเลยเนี่ย magma cube ใน Bedrock โอ้โหโคตรเถื่อนร่วมมือกันโจมตีทำตีทะลุเกาะ บล็อกเต็มว้ายมันตีถึงอีก เอาละขึ้นไปกันเถอะ เตรียมตัวบุก ฉันจะกลับบ้านอย่ามายุ่ง เอาละถึงหรือยังน่าจะตรงนี้แหละ นี่ประตู อยู่ข้างบนนี้ กลับบ้าน บ๊ายบาย เฮ้ยไฟลุกเอาละเก็บของดูซิว่าเราไม่ได้อะไรมาบ้างหาจำนวนมหาศาลอันอีกหนึ่งอันเหล็กอีกสักนิดนึง Nether wart หัว Wither เอามาก่อนขอวางตกแต่งหน่อยสองหัวตรงนี้แล้วก็อีกหัวหนึ่งตรงนี้แล้วกัน หัวเป็นหัวลอยได้เก็บเพชรเก็บ magma cube เก็บ Nether wart เดี๋ยวเอาไปปลูกเก็บแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเอาละ ทีนี้เราก็วางบล็อกนี้ก่อน ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนดิ ขอทดลองอะไรหน่อย ถ้าเราเอาไอ้นี่ไปเผามันจะเป็นยังไง โห ได้บล็อกทองเลยเหรอโอเคงั้นเอาออกมาเลยใช้ fortune กับไอ้นี่ไม่คุ้มเราต้องเอาไปเผาอย่างเดียววางบล็อกต่อ เอาละเสร็จทีนี้แล้วก็ขุดเลย มีทั้งหมดโอ้3 stack กับอีก46อันโอเคเอาไปเก็บก่อนเอาละอย่างต่อไปที่เราจะทำก็คือไปที่นรกที่นั่นอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไปหา Netherite มา Nether wart กับ soul sand เดี๋ยวค่อยเอาหาที่ปลูกเอาเองนำสิ่งที่จำเป็นต่อการหา Netherite มาสิไม้ไงล่ะเอาของที่ยังไม่ใช้ออกก่อนนะ เอาละไปตามหา Netherite กันดีกว่า เราดูจากในแผนที่เราต้องไปที่ บริเวณตรงนี้ Crimson Forest น่าจะเป็นที่ที่ดีที่สุดละ แล้วก็ขุดออกไปเลย ทางนี้ดีกว่ามันน่าจะมีทางที่ดีกว่านี้โอเคเจอละ แล้วขุดลงไปเลยตำแหน่งที่ Y15 ถ้าจะไม่ผิดนะเอาละตอนนี้เราอยู่ที่ Y14 Y15 แล้ว ซึ่งผมขอแนะนำให้ทุกคนใช้อันนี้แทนนะเจ็บตัวนิดหน่อยแต่ บอกแล้วว่าคุ้มกว่าครับไม้มาประมาณนี้ครับเตียงยิงสี่ก่อนที่จะมีเตียงเราก็ต้องมีหีบก่อนโอเคหีบ2ใบแล้วก็วางตรงนี้ เราจะเอาไว้ใส่ Netherite กับของที่เรายังไม่ใช้ซึ่งหลายๆคนก็อาจคิดว่าเอ้ยพี่ขุดในพี่จะขุดหา Netherite ทำไมในเมื่อพี่ยังไม่มี template คือผมจะขุดก่อนผมจะหาก่อนมีปัญหาแล้วปะล่ะ เอาละมีเตียงเยอะละ ทีนี้เราแค่ขุดโอ้ โหเป็นบ่อเลยนะว่างั้นเปลี่ยนทาง ขุดยาวๆไป โอ้ยตาย มีลาวาตรงนี้ฮะ งั้นก็เปลี่ยนเส้นทาง อีกเส้นทางหนึ่งก็มี งั้นก็อีกทางหนึ่ง ลงไปเรื่อยอีกนิดนึงดีกว่า โอ้ Netherite โอเคหนึ่งอันเองเหรอ Ancient Debris มีแค่เดียวเหรอ คงงั้นแหละเอาละขุดแค่นี้พอแล้วก็ทำการวางเตียงวางที่กั้นเปิดโต๊ะเปิดโต๊ะ
A few moments later.
โอเคเจอมาแล้ว3ก้อนตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด18ก้อนยังไม่ครบเซตเลยขาดแค่2ก้อนก็จะได้มาทั้งหมด5แท่งแล้ววางเตียงจุดระเบิดตู้ แค่นี้ก็ครบ20ก้อนแล้ว20ก้อนภารกิจเราถือว่าเกือบสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับผมที่ขาดตอนนี้เราแค่เราต้องการ Netherite อีกประมาณ 1 2 3 4เราต้องการ Ancient Debris มากถึง36 อันเพื่อตีบวก Netherite นี้ทั้งหมดแล้วเราก็ต้องไปหาไอ้นี้ด้วยแป้นพิมพ์ไม่ใช่แป้นพิมพ์ดิ เป็นแผ่นที่เอาไว้ใช้อัปเกรด Netherite เราต้องไปหาอีก1อันนั่นอะไรอ้าว Piglin Piglin จิ๋วไอ โอเคกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยอย่างแรกเลยเอา Netherite เอา Ancient Debris นี้ไปเผาก่อน Netherrack ให้หมดมีเยอะเกินไปแล้ว Nether wart soulstone glowstone เก็บ Nether quartz เดี๋ยวเอาไปขุดทีหลัง โอเคนี่คือผลความพยายามของ Netherite ที่เราตามหามานานได้มาทั้งหมด 20 ก้อนแต่ว่ายังไม่เสร็จนะแต่ว่าก่อนที่เราจะตีบวกได้นั้น เราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า smithing template ก่อน หรือคือจะเป็น template ที่เอาไว้ตีบวกอุปกรณ์นะครับผม ซึ่ง smithing template นั้นก็คืออุปกรณ์ที่จะทำให้เราสามารถตีบวกชุดเกราะเพชรให้กลายเป็นชุดเกราะ Netherite ได้ และก็ยังสามารถตกแต่งชุดเกราะได้อีกด้วย ผมจะกลับไปที่ Nether อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะตามหา smithing template ผมจะได้เอามาอัปเกรดชุดเกราะของผมได้ เอาละไปกันดีกว่า เอ้าทำไมรู้ว่าหายไปล่ะแต่ช่างเถอะเดี๋ยวทำใหม่ได้อ๋อใช่ก่อนอื่นก็คือเราต้องไปปรุงยาก่อนใช่ไหมซึ่งไฟ resistant กันไฟกับยา heal นะครับผม อ๋อใช่เราต้องไปหา Strider ด้วย เพื่อที่เราจะให้มันช่วยนำทางให้เรา เราจะได้เดินทางไปนู่นนี่นั่นได้สะดวกขึ้น แล้วก็เอาอานมาด้วยอานอานอานนี่ไง เอาละไปกันเลย เราค่อยมาซ่อมรั้วไปกันเลย เตรียมไฟ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่มิติ Nether และก็ยังเป็นปราสาท Nether อีกด้วย เพราะงั้นเราก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะ ธนูมีอยู่ทั้งหมด 41 อัน น่าจะพออยู่ เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว หาเห็ด fungus ดู map นึงโอ้โห ป่าแดงทั้งหมดเลย ป่าแดงทั้งหมดแล้วก็ข้างหน้านี้ก็ยังมีอันนี้ด้วย อู้ Nether Fortress อีกที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆกับ biome Warp Forest ด้วย biome ป่าสีฟ้า เปิด Resistance เพิ่มหน่อย 33 เอาละมันอยู่ที่ตำแหน่ง x 2 6 7 แล้วก็ z 3 3 7 ประมาณนี้ โอเค
A few moments later.
ลืมไปเลยว่าไอ้ Crimson Forest มันก็มีอันนี้ดีกว่าเห็ดเขียว แต่ว่าเราไปที่นี่มันก็ไม่ได้เสียหายนะ เราก็จะได้หา Ender Pearl ด้วยโอเคงั้นก็ไปต่อดีกว่า เฮ้ยแล้วมีทางลงไปแบบดีๆไหมวันนี้มีต้นไม้อยู่โอเค ลงไป
ไม่เจ็บเท่าไหร่
ต้องล่อมันด้วยเจ้านี่ถึงไม่น่าถึงนะเอาละ Strider ตรงนั้น มานี่มา เดี๋ยวเดินไปไกลดิเขี่ยมานี่มานี่แล้วก็ใส่อาร์ให้มัน ขี่โอเคสะดวกละ โอ้ยตายมันกลายเป็นทะเลลาวาซะแล้วแต่ว่าพิกัดก็น่าจะเหมือนเดิม 289 กับ 300 กว่า เริ่มไม่เหมือนเดิมทุกรอบแล้ว เอ้ย สร้างประตู Nether โอเค ไปทางนั้นก่อน โอเคอยู่นี้นะ ห้ามไปไหน โอ้โห ของไร้ประโยชน์ ทองก็ไม่น่าเก็บได้ สรุปก็คือที่นี่ไม่มีประโยชน์เลยกันต่อหา basalt remnant ต่อ ไม่เจอแฮะ แต่ว่าตอนนี้แล้วก็มา เฮ้ย ใช่ปะ สูงสูงสีดำอาจจะใช่ อาจจะเป็นบ่อซอโอเค ไม่ใช่ละเป็น Nether Fortress งั้นก็จอดตรงนี้ก่อน ครับ รู้อะมาอยู่นี้สร้างหีบหน่อยแล้วกัน เก็บของที่เรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ emerald ลืมเก็บเลยให้ตาย เอาละแค่นี้ แล้วก็ไปหา Ender Pearl เพิ่ม เพราะเราต้องใช้ในการไปที่ The End Enderman อยู่ไหนนะ Enderman อยู่นั่นไงล่ะ ต้อง หายไป มาแล้วเออเฮืออะเฮืออะเฮืออะเฮือ อะเฮือโอ้ตีโคตรแรงเลย นี่ protection 4นะเว้ย ตีแรงโคตรๆอ่ะงั้นก็ใช้วิธีนี้แล้วกัน ไม่บวกมาก ปลอดภัยไว้ก่อน เหมือนมันรู้อะว่าเราห้ามไปจ้องตามมัน มันก็เลยวิ่งมาหาเราเพื่อให้ พยายามบังคับให้เราจ้องตามมัน Ender Pearl ได้มา 7 โอเคยังขาดอีกเยอะ อ้าว basalt remnant โอเค ดูถ้าคลิปนี้น่าจบไว้ด้วยถ้าเราเจอกับ Smithing Template อยู่ใกล้กับ Nether Fortress ซะด้วยจบไปนี้ Nether Fortress นี่มีเพชรให้เก็บไหมไม่อะไม่เอาหีบ โอเคหมดความอดทนแล้วไปดีกว่าเพราะภารกิจของเราก็คือการที่เราจะหา Smithing Template เพื่อที่เราจะเอามาอัปเกรดชุด Netherite ของเรา เพราะงั้นเราจะออกนอกลู่นอกทางไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ยังได้เพชร3ก้อนกลับไป Enderman สุดจริงสิเราไม่มีถังลาวาโอเคช่างไม่เป็นไรเรา craft เพิ่มได้เราต้องใช้ลาวาในการพิชิตพวกนั้นแบบง่ายๆนี่หว่าเถอะเอ้ยลืมได้ไงแต่อย่างน้อยก็ยังมีเพชรติดเอ้ยแต่อย่างน้อยก็ยังมีเหล็กติดตัวนะตักลาวาปรับ hot stuff เราจัดการกับไอ้นี่ก่อนดีกว่าใช้ถังลาวานี่แหละพิชิตสถานที่นี้ให้หมดอ่างหมูย่าง ต่อไปก็จัดการกับไอ้พวกนั้นต่อ Piglin Brute โอเคมาเลยมาเลยโดนซะตรงนี้โอเค โดนละอย่างงี้ ไม่รู้ทำไมเหมือน Piglin Brute กับ Piglin ธรรมดานี่มันเหมือนกับเป็นคนละตัวกันเลยอึดกว่าด้วย มันอึดมากสวัสดีจ้ะ โดน โอ้เจ็บเจ็บ เอามากัน เป็นแก๊งบอยแบนด์แล้วก็ตายกันเหมือนกับ แล้วก็ตายกันหมดเลยทำไมมันตีเราล่ะเนี่ย เราใส่ชุดเกราะทองไม่ใช่เหรอมันก็ไม่มีความหมายที่ต้องใส่ชุดเกราะทองแล้ว โอ้ยเสียงดัง อ้าวตรงนี้เหรอโดนเสียงโคตรดังเลย Piglin เนี่ย ดูตรงนี้จะไม่มีดูเหมือนเราจะถูก พวก Piglin หมายหัวไปแล้วเพราะงั้นก็เปิดไปเถอะธนูมาหน่อยของมาด้วยโอเคเปิดไปเลยยังไงซะเราก็ตั้งตัวจะเป็นศัตรูกับพวกมันอยู่แล้วหีบเมื่อกี้อยู่ไหน เนี่ยหีบ โอ้อันนี้ด้วยแม่พิมพ์ pickaxe ใกล้พัง gold nugget เสียงดังนักอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ มาละมาละไปเลยไปเลย ฮัทจ้ะ เออโดน ตีก็ตีอ้าวหีบโอเคอ้าว เราเคยเปิดเลยด้วยว่ะเอาละข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลยใช่แล้วใช่ไหมน่าจะไม่มีอะไรละแซ่บเลยพี่น้องแซ่บๆอันที่จริงผมได้แค่นี้ผมก็กลับไปได้แล้วนั้นเนี่ยแต่ว่าอยากสำรวจเพิ่มไหนๆก็มาแล้วไงอยากพิชิตดู เบื่อไอหมูนี่ที่สุดแล้วไปไหนที่จะมาจ้องตีฉันตายสถานเดียว ลงไปชั้นหนึ่ง มี netherite ingot ไหม แต่โอ๊ตแตกไหลมีหีบไหมหมดแล้วเหรอหีบเนี่ยข้างบนตรงนี้มีอะไรไหม มีหีบ ของกระจอก ห้าวเราอะ ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยมาดิมาเป็นหมูย่างสิ Netherite โอเคดีมาก Netherite scrap ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะจากนั้นก็ไปอีกฝั่งหนึ่งที่มี Piglin Brute อยู่แล้วก็หีบ2ใบฉันต้องการ netherite ingot นะงั้นก็เร็วๆหน่อยนะ ยิงดังนั้นโดน ตายซะ อ้าวข้างล่างก็มีด้วยเฮ้ดีงานสะดวกกันเยอะฉันต้องการ netherite ingot นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี block of iron ด้วยโอเค เอามานี่ก่อน Unbreaking 2เอาออกไปเถอะ banner อยากได้นะไอ stick เก็บไปแล้วก็เอา banner มา ไม่มี Netherite ingot บ้างหรือไงเนี่ย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ banner เนี่ย ที่จริงเราไม่ต้องเก็บก็ได้เนี่ยแต่ว่าอยากได้เฉยอยู่ไหนกันเลยจ๊ะเจ้าของสถานที่ทำไมต้องสร้างมาเป็นเขาวงกตด้วยนะไม่เข้าใจจริงๆเลยถ้าไม่มีอะไรผมก็จะบล็อกทางทิ้งละ ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นทางในการกับที่เรามาใช่ใช่มี Enderman อยู่ โอ้ Piglin Brute เหรอ กระโดดไป อ้าวดูมันจะมีเพิ่มด้วยอยู่ข้างในนั้น ไม่ตายเหรอ โอ้ ธนูเรา <laughs> โดนสะท้อน ตกลงไปซะ หมดแค่นี้เหรอ จบแล้วเหรอ ดูเหมือนที่นี่น่าจะไม่มีอะไรให้เราสำรวจอีกแล้วล่ะ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วได้ยินเสียงคนง้างธนูอีกแล้ว แต่ว่ายังไงมันก็ทำอะไรเราไม่ได้มากหรอกเราไร้เทียมทานและจะไร้เทียมทานมากกว่านี้ถ้าเรามีชุดเกราะ Netherite ฮ่าฮ่ากลับได้กว่าแต่ในภารกิจเราก็สำเร็จแล้ว เอาละกลับมาฟาร์ม Ender Pearl ต่อรอบนี้ Enderman เพียบ10 ก้อนขาดอีก6 ก้อน โอ้ยเสียงดังได้เวลากลับบ้านของเราสวัสดีจ้าน้องสไตรเดอร์เอาอะไรกลับบ้านไปดีนะธนูเก็บอันนี้ต้องมาก่อนจริงสีราคาเพิ่มได้ไหมเรามี diamond นี่ครับไงเลยเนี่ยเอาไปว่าช่ำก่อนเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วค่อยคิดดูอีกทีนึงว่าเราจะทำยังไงกับไอ้นี่ดีสามารถจำได้ว่าสามารถ craft เพิ่มได้ด้วยเอา banner กับเอา banner ออกไปแล้วกันกลับบ้านเรากันดีกว่า ขึ้นมาถึงแล้วน่าจะตรงนี้แหละโอเค โอ้โหมาขวางทาง กลับบ้านได้แล้วแกเนี่ย พวกแกทั้งหลายรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง สวัสดีกันลงไปน่าจะ warp ทันอยู่นะ กลับมาแล้วจ้าเริ่มทำการทำสำเนานี้ได้ Netherite upgrade ดูซิว่าทำไง
A few moments later.
เอาละไปหามาละ สรุปคือการที่เราจะ สร้าง Netherite template นี้ซ้ำอีกที่หนึ่งก็คือ เราต้องมีเพชรทั้งหมด7ก้อนไม่พอแต่ไม่เป็นไรเรากลับไปหาที่นั่นได้งั้นเดี๋ยวผมขอตัดภาพตอนที่ผมหาเพชรครบแล้วนะครับผมไป โอ้ขุดตั้งหลายนาทีหลายชั่วโมงกว่าจะเสร็จไม่ครบ stack แต่ว่าขอให้นี้ก็พอละ35ก้อนแค่นี้ก็จะพอแล้วมั้งในการทำซ้ำเอาละดูสิ เอาละดูซิว่าเพชร35ก้อนจะได้เท่าไหร่กัน ได้มาทั้งหมด75อันโอเคเยอะเยอะเยอะอยู่มากโอเคดูซิว่ามาทำซ้ำกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ไงขาดอะไรอ่ะ อ๋อโอเค ขาไปอีกได้เป็น4ขาไปอีกเป็น8ขาไปอีก2อันโอเคเพชรเหลือ9โอเคเก็บก่อนมาตีบวกกันเลยดีกว่า เอาชุดเกราะก่อนเลยตีบวกอันแรกอันที่2อันที่3อันที่4 เพลงอย่างโคตรเท่เลย ชุดเกราะ Netherite เต็มยศเต็มสูบได้มาแล้วเหลืออีกหนึ่งก้อน แน่นอนว่าเราต้องใส่ให้กับ Pickaxe Silk Touch ของเรา แต่ก่อนอื่นเราต้องทิ้งก่อนสิ ถ้าเราเอามาตีบวกมันจะฟื้นฟูให้ไหมความอดทนอยู่ที่ 977 ถ้าเอามาตีบวกเพิ่มมันจะเพิ่มไหม เพิ่มแฮะเพิ่มเยอะด้วย ตีบวก ฮิฮิ ถือสองข้างเลย ฮ่าฮ่า ดีๆต้อนรับสู่ยุคของ Netherite โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม